โอกาสที่คุณจะมาอยู่ถูกที่ถูกเวลา พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ที่ใช่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยหรอกนะ แต่นี่คือจุดที่คุณจะได้รู้จักตัวเอง เมื่อคุณได้ค้นพบอิทธิพลของเทคโนโลยี lifewave และโอกาสที่หยิบยื่นให้คุณ ภารกิจของเราคือทำการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในทั่วโลกที่ช่วยทั้งในเรื่องสุขภาพ ความแข็งแรง ความงาม และการมีอายุยืนยาวของลูกค้าทุกคน หากเรื่องนี้ตรงใจคุณ โปรดสละเวลาสักครู่และลองคิดดูว่า คุณเคยได้ยินเรื่องการทุ่มเงินหลายพันล้าน เพื่อแข่งขันการพัฒนาเทคโนโลยีในการรักษาพยาบาลหรือเปล่า พวกเราเคยบอกกันว่า ในอนาคตทั้งสุขภาพและความแข็งแรงของเราจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นมาก จากศาสตร์การรักษาพยาบาล จากบริษัทเวชภัณฑ์ยักษ์ใหญ่ แต่ถ้าอนาคตคือตอนนี้ และถ้าคุณได้ประโยชน์จากการฟื้นฟูในรูปแบบใหม่ตั้งแต่วันนี้ได้เลยล่ะ การจะได้ร่วมงานกับบริษัทที่มีฐานะมั่นคง และมีการพิสูจน์ด้วยหลักเทคโนโลยีแล้วอย่างนั้นหรือ หรือกระทั่งการใช้ระบบการกระจายธุรกิจที่จะสามารถนำคุณมาอยู่ในตำแหน่งผู้ควบคุมได้เลย ในตอนนี้อย่างนั้นหรือ เหมือนฝันไปหรือเปล่า ไม่เลยครับ เดวิด ชมิช ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการของ lifewave เจ้าของผลงาน เอ็กซ์ สามสิบเก้า นวัตกรรมล่าสุดได้เปิดตัวเทคโนโลยีที่ไร้น้ำหนัก และสามารถนำติดตัวไปได้ตลอดเวลา เอ็กซ์ สามสิบเก้า ทำอะไรบ้าง ผลิตภัณฑ์นี้ใช้การรักษาด้วยวิธีกดจุดของร่างกาย เพื่อกระตุ้นจุดต่างๆบนผิวหนัง ศาสตร์ล้ำยุคนี้ไม่มีคู่แข่ง มีความปลอดภัย ราคาจับต้องได้ไม่ยัดเยียด และไม่ต้องใช้ยาใดๆ เรามีวิดีโอ เอ็กซ์ สามสิบเก้า ที่อธิบายถึงศาสตร์นี้ แนะนำว่าไม่ควรพลาด และศาสตร์แขนงนี้ได้รับการยืนยันแล้วจากการศึกษาวิจัยในคลินิกมากกว่า แปดสิบ ผลงาน และมีการจดสิทธิบัตรเพื่อป้องกันในทั่วโลก คุณจะติดต่อเข้ามาได้ยังไง โมเดลการจำหน่ายสินค้าของเราคือการตลาดเครือข่าย ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ปีละ สองแสน ล้านดอลลาร์ จากยอดขายในทั่วโลก เป็นการขายผลิตภัณฑ์แบบบอกกันปากต่อปาก เป็นการสร้างทีมผู้ค้าปลีกที่เร่งการกระจายเสียงผลิตภัณฑ์ออกไป ธุรกิจนี้ยิ่งใหญ่ และ lifewave ก็เติบโตอย่างรวดเร็วควบคู่ไปด้วย เรามีคลังสินค้ากระจายอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก มีศูนย์กระจายสินค้าอีกกว่าร้อยประเทศ และเรามีความสามารถผลิตสินค้าได้หลายล้านชิ้นในแต่ละเดือน lifewave มีทุกอย่างให้กับคุณ ลองคิดดูสิว่าคุณรู้จักใครบ้าง คนเหล่านั้นรู้จักใครบ้าง ซึ่งผู้คนทั้งหมดเริ่มให้ความสนใจเรื่องแบบนี้มากขึ้น เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อลดหรือบรรเทาความเจ็บปวด เพื่อหลับได้สนิทขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยา เพื่อให้ดูอ่อนเยาว์โดยไม่ต้องเอาตัวไปเสี่ยง ประโยชน์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามีมากมาย และมีตลาดที่ใหญ่โต เมื่อเป็นสมาชิกแล้ว คุณจะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการส่งเสริมทางการตลาดอย่างไม่น่าเชื่อ รวมทั้งการฝึกอบรมและบริการทางธุรกิจที่ช่วยให้คุณมุ่งเป้าไปส่วนที่สำคัญ นั่นคือการถ่ายทอดเรื่องราวของ lifewave และช่วยเราขยายธุรกิจ